อะไรนะเขาไปนั่งทำไมอ่ะ
โอ้โหทำไมศรรามทำไมโทรมจังล่ะ
เอ้าเดี๋ยวนี้ศรรามถ่ายละคร
เออ
ถ้าเกิดไม่มากูได้เป็นพระเอกกันดิ
นี่
ไง วันนั้นกูก็ไม่มาด้วยนะ เผื่อคนจะน้อยพอคนน้อยนี่เล่นไม่ค่อยออก
เดี๋ยวเรามัดทำไม
เสด็จพ่อ
อะไรนะ
มัดผู้เดียวทำไม
ก็มันมัดไม่เป็น
มันมัดไม่เป็นมันเป็นศัตรู
ใช่ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
คำภู
อ๋อไอ้คำพูเขามัดไม่เป็นไง
แต่มันศัตรูเราเรามัดผู้เดียวกันได้ยังไงมันจับตัวเรา
ก็ไม่รู้ก็จับไปแล้วมึงก็เบาๆเหอะ
เสด็จพ่อ
พวกโง่
ปล่อยพวกเขาไปเถอะเพคะ
ปล่อยไม่ได้ลูก
ดู
แต่ละหู
เขาเป็นคนดีกันนะเพคะเสด็จพ่อ
เฮ้ยอย่าดึง
ดีเหรอ
ใช่เพคะดูจากลักษณะท่าทางเป็นคนดีแน่ๆเลยเพคะ คนดีแบบนี้หายากนะเพคะเสด็จพ่อ
เฮ้ยสนธยาไปโดนจับที่ไหนมา
เฮ้ย
กูอยากตาย จะตายแล้วเหรอ
นี่
มึงอย่าดึงกูนักสิกูก็มือแข็ง
กูให้ทหารไปลากมาจากห้องน้ำเลย
ตายเป็นเพื่อนกูนะพี่ยอดโอ
สนธยา
ฮะ
เค
อะไรนะ
ตายเป็นเพื่อนกู
ได้ไม่ต้องห่วงกูจะตายเป็นเพื่อน
หมายความว่ายังไง
มีอะไรตายในปากปะเนี่ย
ครับคิดกระปู้กู
ก็หมายความว่า ตอนนี้พวกมึงทั้งหมด หลงกลกูแล้วยังไงล่ะวะ
เฮ้ยกูจะหลงกลมึงได้ไงกูยังไม่ได้ซื้อกุมารทองมึงเลย
เฮ้ย กูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น กูหมายความว่า นี่คือเวียงฟ้าลูกสาวกูกูให้มันหลอกล่อพวกมึงพวกมึงถูกจับตัวแล้ว
เฮ้ยลูกสาวเหรอ
พวกโง่
ไอ้หน้าโง่
เจ็บใจ
ใจเย็นก่อนนะ
ทำไมชอบหลอกคนอื่นเขาอะ
โดนผู้หญิงหลอกอีกแล้ว
โดนหลอกอีกแล้ว เฮ้ย โมโห เฮ้ยเป็นไง โอ้โหเล่าเข้าทำไม ลงไป
ทำไมวะ
มันถือไม้ด้วย
เฮ้ย
ทำไม
ให้ร้อนลุก ลุกในอกให้ร้อนลุก ลุกในอก
เสด็จพ่อ
สุดจิบยง
ปล่อยเขาไปเถอะเพคะ
มาบรรยาย
มึงโมโหเมียขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ นึกเลย ว่าคนดี ไม่นึกเลยว่าคนดี
ห่วงจมูกกูเลย
มาหลอกตัวพี่เอาเสียดาย
เฮ้ย
คำพูดของชาวแสนวีคำพูดของชาวแสนวี
ไป ไอ้พวกโง่
มันช่าง
เอาอีกแล้ว
ไม่มี
พี่บิ๊ก
ความหมาย แหมประคองจมูกเวท นี่
ตีได้ทั้งตัวยกเว้นจมูก
แต่ตะกร้อข้อไว้ไง
ลิเกไปห่วงสวยแล้ว
ผมมึงตายแน่
จะหลอกข้า
เราขอบอกท่านแม่ทัพ
ใจเย็น
เขาหลอกเรา
เราขอ บอกท่านแม่ทัพ
กระโดดทำไม
หายเป็นหวัดแล้วไม่เคยหลอกใคร
บอกให้ทราบอย่าสงสัย
เดี๋ยวพี่
เราไม่มีเจตนา
ฟ้า
เราไม่มีเจตนา เรายัฟ้าของอภัย
คน ผมไม่มีเจตนา
ถูกบังคับคู่แข่ง
โกหก
เพราะถูกบังคับ
ไปคุยที่บ้านได้ไหม
คู่แข่ง
เขาหลอกเรา
เราจำเป็นต้องทำไป
จำเป็นเหรอ
ฟ้า
จะหลอกข้า
ฉันไม่ได้หลอก ฟังเหตุผลฉันก่อน
ยังฟ้า
มานี่เดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไปเจรจา
เธอไม่ต้องมาแก้ตัว
ฉันไม่เคยแก้ตัว
เธอไม่ต้อง
แรง
มาแก้ตัว
ฉันไม่ได้แก้ตัว
เพราะเธอมันชั่ว เกินชายนี่
เอ้ย
ว่าลูกกูว่าลูกกู ว่าลูกกู
เบา
จะมาของจมูกน่าดู
แขนจะหลุด
เบา เบาเล่นกับเบาๆโอ้ดีนะที่กูอยู่กับมึงอะถ้ากูอยู่ไปนู่นนะสงสัยกูตายแน่เลย
มึงไม่ต้องกลัวกูหรอก
ไง
กูกำลังเศร้า
ถ้ากูโดนลากอย่างนั้นนะข้าวคุกกะปิกูต้องออกแน่
ไม่หอมอ่ะ
ระวังตัว
ใคร เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา
อุ้ย ตกใจมึงมึงเลอะเหรอ
เอาแต่ฮาเอากันแต่ฮา
อย่าไปยอม
มึงรู้ไหมว่า กูจะตายมานี่เลยนะ
เฮ้ย พี่หลุดได้ไงวะเนี่ย
เป็นไรวะเนี่ย
ยืด
เฮ้ย
ไป
มันง้างซะน่ากลัว
ไม่ใช่ไทเกอร์วูด
นี่
เสด็จพ่อ
เอาสิฆ่าเราเลย
มึงตายอยู่แล้วล่ะไม่ต้องท้ากู
อย่าให้หลุดไปได้นะ
เฮ้ย
อะไร
เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง เตือนดีๆแล้วไม่ฟัง
เฮ้ยอะไรฮะ
มาตือไว้
เฮ้ย
แทบวางไว้ มาถูกผู้หญิง
พัทยา
เขาหลอก
ระวัง
เมื่อถูกผู้หญิงเขาหลอกสุดจะบอกอธิบาย องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา
พัทยา
องค์ราชบุตรเป็นเพื่อนเรา ผู้นี้เศร้ายังไม่หาย
ยอด
ทำไมวันนี้มันช้าจัง ทำไมมันหมดท่อนช้าจังล่ะเพื่อน เหมือนกูตายเลย กูต้องทำประกันแล้ววันนี้ ประกันจะจ่ายมันเล่นลิเกเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ระวังเพื่อน
เฮ้ย อะไรวะ
ยืด
เฮ้ย น่ากลัว
แล้วร้อนรอดโดดทะลึ่ง แล้วร้อนรอดโดดทะลึ่งนี่เห็นหน้ามึงกูเบาใจ
ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปลำ ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องไปลำไม่ต้องไปพำกูไม่สบาย
แล้วตั้งทหาร มาใหม่
เรียกมันไม่ให้พ่อเจ้าหลง จำไว้นะ ถ้าหลงไม่ได้จะฆ่าทั้งเมืองเลย
ไป จับตัวมันไป
ระวังตัวนะ
พวกโง่
อ้าวเย้ อ้าวเย้
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ